สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีบ่สุขุสุคนสุหมองสุอ่อนพี่น้องเอ้ยหมากอึอืมถูกลูกบ่อยู่ดีพี่น้องบ่กินข้าวสองมื้อเลยสองมื้อสามมื้อเลยป้อนกับหยังก็บ่กิน กินแต่ข้าวดีดอกลำเด็กดำน้อย แล้วก็กินแต่นมแล้วก็เปลาะเพาะแพะจักสิเฮ็ดแนวใดยาวิตามินก็ซื้อมาให้กิน หรือว่าเด็กน้อยมันอยากยืดห่างบ่วะอืมสงสัยเด็กน้อยมันอยากยืดห่างบ่พี่น้องแต่ว่าค่ำแล้วนี่นะยังบ่ได้เห็นลงคลิปอยู่นี่อย่าไปได้ลูกอย่าไปได้ส้มเอ้ยส้มสิเฮ็ดโจ้พี่น้องสิเฮ็ดโจ้บังอึแล้วก็สินึ่งบังอึแก่ๆได้เนี่ยผู้กาบจนว่าแข็งน่ะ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 ออกไหมลูกเอาไหมเอาไหมเอาไหมผู้มาอื้อนั่นเด้พี่น้องเห็นบ่เอาไหมลูกเอาไหมป้าตัวแข็งกว่าพี่พอหล่อนออกไหมลูกเอาไหมอ๋อแข็งว่ะเลขไทยออกพี่น้องมื้อนี้จักพันยังลืมนะนี่มันมันพี่น้องคือสิมันขนาดเลยย้ำออกลูกย้ำออกแม่สิดังไพ่ละหนึ่งให้กินกันเด้อเด้เอ๊ะย้ำออกมานะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเออบ่ให้บ่ให้บ่นี่หมดแดงเอ้ยใส่หมดแดงดิเบิ้งลูกเบิ้งย้ำออกมือนะป้าพี่น้องมันอีกนี่ได้จักมันสิมันนี่มันว่าง่ายก็มันจนอยากโอ้เลยพี่น้องยามันจนอยากโอ้เลยมันจนหาวคาต้นเลยเอ้ยบ่บ่บ่ได้หาเจ้าบ่ได้หาเจ้าบ่โอ้พี่น้อง <laughs> เอา แน่ มันเย็นพี่น้องเอ้ยเสิงอันอันนี้นะ เสิงหัวกันไดนี่ เอา ป้าตัวพี่น้อง ขอพื้นที่ได้สละอีกจากบาทเด้อพี่น้องจ้ะ <laughs> จ้า จ้าโอ้ยงามเด้ปินหาปลาลุงดู นี่ปินหาปลาลุงดูมาใส่บัวกับปินหาปลาลุง โอ้ยงามเด้โอ้ยสว่างามแท้นี่ จ้ะ งามแท้วะ จ้ะ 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 เกลือหมูหมูปลาเปื่อยขึ้นมาแต่น้องแล้วพอ พี่น้องเอ้ยมาจนโอจนเอเลย จ้ะ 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 โอ้ยงามเด้ หึ ไปอาบน้ำมาแล้วแม่ไปแม่มันแดดนะไปแม่ ฟักทองยักษ์ใหญ่พี่น้อง ผู้ กาบมาจนยิกบ่เข้าเลยพี่น้องเอ้ย มีดพันก็ยังบ่เข้า เหลืองเออเฮ้อเลย น่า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 ตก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 เข้ามาเข้ามา โอ้ยจะ มีดแม่นี่นะโอ้ย เบิ่งไม่ใช่ให้เบิ่งเบิ่ง มาแพงนะมาแพงนะแพงนะ อากาศก็เปลี่ยนพี่น้องเอ้ยอากาศก็ร้อนมาเลย ฮ้อนจัดเลยมั้ย เบิ่งแม่เบิ่งแม่เอานี่มันขึ้นหายเบิ่ง เอาเอาเอา เฮ็ดตัวเองเอา นี่แหละพี่น้องสาเหตุนะแอบละพ่อละแพะ คนบ่กินข้าวพี่น้อง แพงแบบ ใส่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 แล้วเจ๊ยัง สิกินนมอีกเลย กินข้าวเนาะมาม่ำเนาะ มาม่ำเนาะเนาะมาม่ำเนาะเบิ่งแม่อีลอยอยากยังว่าเบิ่ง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 พังไปเลยพังพังอีลอยสิกินบ่โจ้บังอืออีลอยสิกินบ่หนึ่งบังอือบ่ กินบ่อ่าอีปะปะอีปะปะ อ่าถึงอีปะตึกป่าพัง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 มาพัง ป้าผู้ผู้อีหยังน่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าโต ใส่หมูเด้หมูเอ้ย ดูดบางอย่างนี่พี่น้องดูดดูดแห่นจนสิเป็นอันอื่นเดี๋ยวนะ คนบอกกินข้าวมามา เบ่เบ่พังพังพัง แพง อ่ะเบิ่งเขียนนี่นี่เขียนนี่โอ้อีหยังอันนี้นะอีหยังนี่นะเบิ่งเบิ่งมาสิเขียนให้เด้อลืบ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  คิงกับบอกอากาศก็ร้อนแน่พี่น้องคิงก็สิร้อนร้อนร้อนนำอากาศนำ มันอยากเบิดแต่เด้นี่ของเอื้อยนี่ นี่ มันอยากเบิดอันนี้เอื้อยนะ จึบ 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 จึบอ่างามอีหลีนี่งามอีหลีนี่ ป้าป้าลุงงามอีหลีป้าลุงเอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่ะเฮ็ดอีกเฮ็ดอีกเฮ็ดอีก เฮ็ดอีกเฮ็ดอีกจำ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  จำจำอีกร้อยจำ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  จึม จึม เบิ่งเบิ่งมาเฮ็ดบักอื้อนี่เบิ่งเบิ่งมาเฮ็ดอื้อมันแล้วนี่เบิ่ง จึม จึ้มจึ้ม นอนกันหน่อยเดียวหน่อยเดียวพี่น้อง อ่าเบิ่งเบิ่งพามีดในตีนนี่เบิ่งจำลูกจำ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  กินจนเอื้อมจนสีเอียออก เออมันแข็งเลย อ่ะจำจำจำ จำ คนกินแต่นมมันก็เมื่อยละโพะละแพะบ่กินข้าว จะสิเอาหยังให้กินเด้ยาวิตามินก็ซื้อมาอยู่ เอาเบิ่งมาจบคลิปก็เบิ่งเบิ่ง บ่ได้แล้วพี่น้องเฮ็ดหยังกะอันนี้แหละ โอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งไม่เอาผ้ามีด้วยก็เบิ่งไม่เอาโทรศัพท์ก็เบิ่ง ไปก่อนเลยพี่น้องเด้อ